วันนี้สิไปวัดเนาะค่ะเนาะ จะไปวัดนะคะ วันนี้วันพระ กำลังจะเดินทางไปวัด เมื่อวานก็ไปธุระนะคะ พระท่านก็ไปด้วย แล้วก็มีโยมสามคน สี่คน โยมสามคน สี่ทั้งเด็กผู้ชาย ก็ได้สนทนากับพระนะคะ พระวัดเนิน สามทหาร รู้สึกสนทนาแล้วเขาก็ เขาก็พูดดีนะคะ พูด สอดคล้องกับโยม สอด สอดคล้องกับช่องอิงดาวโยม เรียนรู้คล้ายๆกัน เรียนรู้แบบเดียวกันนะคะ แต่ท่านอาจจะแบบว่า <coughs> ไม่ได้เรียนมาจากวัดนานะคะ ไม่ได้ ฝึกอบรมมาจากวัดนา แต่ท่านก็ ท่านก็ได้เยอะนะคะ ท่านก็ไม่ได้ธรรมดา ก็คงจะ มีเป็นความโชคดีของ ชาวบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านเนินสามทหารก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ ก็ ก็กรุณาค่อยๆฟังท่านนะคะ เดี๋ยวท่านก็จะเข้าใจถือว่าท่าน โชคดีแล้วนะคะ ที่มีพระแบบนี้มา อยู่ที่วัดเนินสามทหารนะคะ ถึงท่านจะอาจจะพูดตรงไปตรงมานะคะ แต่ว่า ท่านก็เรียนรู้ คำพุทธเจ้านะคะ จากเมื่อวานได้สนทนาธรรมกับท่าน ช่องอิงดาวก็มีความ มีความ ภูมิใจและดีใจแทน แม่แม่ป้าป้านะคะ ที่ได้ท่านมาบริหารวัด นี่นะคะ เตรียมเลี้ยว ทอดวจนะ ขอลงคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตธรรมะอีกครั้งหนึ่ง